เกิดมีพระมรณภาพ
ในวัด
ใช้คำว่า ทั้งวัด คุณรู้ไหมตรงนั้นคืออะไรบริเวณเนี้ย
อะไรคะ
ป่าช้าครับ ตรงนี้คือจุดที่เขาเผา หลวงพ่อดำหรือหลวงพ่อขาวเนี่ยที่ถูกขโมยไปตัดเสียน
เคยโดนตัดเสียน
ไหนคุณเห็นอะไรอ่ะ
ก็เห็นคนคอขาดนะอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยมีคอขาดยังไง
ไม่รู้เป็นผู้ชายคอขาดอยู่ตรงนั้นน่ะ
ผมเสียวหลังเลยเหลือบมาทางนี้
ใครเดินมา
เราไปยืนห่างๆดีกว่าเนาะ
ใช่ตะเกียบมันมีคนเดินผ่านหลังเลย
คุณได้ยินเสียงที่แย่งกันพูดนี่ตั้งฮะ
โลภ แต่ทุกคนพูดเหมือนกันคือโลภ
โลภ
พอได้ประเมินจากคำว่าโลภจากคุณโยมเนี่ย อันนี้ก็ขอชมเชยว่าถูกต้องโยม สิ่งที่โยมพูดว่าโลภเนี่ยมันเป็นหายนะของวัดสามดิษฐ์จริงๆ